สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ค่ะเข้ามาสู่ช่วงที่จะมาพูดคุยกับทาง กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะในเรื่องของข้อห่วงใยต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ทั่วโลกเนี่ยนะคะเราจะไปพูดคุยกันกับคุณสุวัฒน์ เทพอารักษ์ค่ะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติทำหน้าที่แทนประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะสวัสดีค่ะคุณสุวัฒน์คะ
สวัสดีครับคุณอ้อมครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ทั่วโลกนี้นะคะแล้วของประเทศไทยเองก็ อยู่ในช่วงที่ว่าวิกฤตไม่ต่างจากประเทศอื่นๆกับโควิด -19 นี้ทราบว่าทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็มีความห่วงใยในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันและได้มีการ ทำข้อเสนอแนะถึงสถานการณ์นี้ด้วยค่ะอยากจะให้คุณสุวัฒน์ช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปแล้วก็ข้อเสนอแนะในแง่มุมต่างๆด้านต่างๆในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ค่ะ
ครับผมอยากจะเรียนว่า ตั้งแต่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยเราได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อเฝ้าติดตาม
อืม
แล้วก็มีแถลงการณ์ที่จะออกไปเพื่อสื่อสารกับทั้งฝ่ายภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชน
ค่ะ อืม
อย่างต่อเนื่องตลอดมา
ค่ะ
จนกระทั่งเราได้ศึกษาข้อมูลทั้งระบบแล้วเนี่ยเราก็มีข้อเสนอแนะไปยัง ผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ย
ค่ะ
คือท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็มีหลายข้อในการเสนอไปแล้วเราก็ได้มีแถลงการต่างๆออกไปเนี่ยเราเรียนอย่างนี้ครับเพราะว่าสิ่งสำคัญณวันนี้ผมคิดว่าเรื่องของการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยในทุกๆเรื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องร่วมมือกัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จากทุกๆฝ่ายนะฮะคงไม่ต้องบอกว่าฝ่ายรัฐฝ่ายใครฝ่ายไหนแต่ถ้าเกิดเราได้สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องมีการรับรู้ข้อมูลที่ดีแล้วก็ไปแล้วก็ร่วมกันในการที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคแล้วผมคิดว่าเราก็จะช่วยกันประคับประคองแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ไปด้วยกันนะครับอันนี้คือหลักใหญ่ๆที่ผมคิดว่า
อืม
จำเป็นที่ทุกภาคส่วนของสังคมจะต้องตระหนักแล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถานการณ์ของโรคโควิด -19 อย่างจริงจังแล้วก็ต่อเนื่องตลอดมานะครับ
ค่ะ
ในส่วนของสิ่งที่คณะกรรมการเราห่วงใยมาต่ออย่างล่าสุดเนี่ยคุณอ้อมครับเห็นไหมฮะการระบาดในเรือนจำเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเราก็เห็นข่าวคราวกันแล้วอันนี้เราก็เคยมีข้อเสนอแนะว่าเราห่วงใยผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมจะขอเข้าไปเยี่ยมผู้ต้องขังเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ยังเข้าไปไม่ได้เลยฮะเรายังต้องอยู่ข้างนอกใช้การโทรศัพท์พูดคุยกันคือทางเรือนจำก็มีมาตรการที่ดีในการที่จะไม่ให้
อืม อ๋อ อ๋อ
ทั้งญาติทั้งผู้เยี่ยมผู้ใครเนี่ยที่จะเข้าไปเจอผู้ต้องขังหรือแม้ก็ยังแจ้งผมเลยครับว่า
อืม
ผู้ต้องขังที่จะต้องออกไปข้างนอกไม่ว่าจะไปศาลพอไปกลับมาเนี่ยเขาก็ต้องกักตัว 14 วัน
อืม
มาตรการต่างๆเนี่ยก็เป็นมาตรการที่แต่ในทางปฏิบัติ ใช่ไหมครับในทางปฏิบัติเนี่ยเชื้อโรคมันก็มาจากไหนอย่างไรสุดท้ายพอมันเล็ดลอดเข้าไปแล้วเราคงเข้าใจสภาพของเรือนจำดีว่า
อืม ค่ะ อา
อยู่กันอย่างแออัดแน่นอนพอเชื้อโรคมันลอดเข้าไปได้มันก็เกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้ตรงนี้เราก็ได้ออกแถลงการล่าสุดนะเมื่อวันที่จำได้วันที่
ค่ะ อืม ค่ะ
19 พฤษภาคมนี้เองนะ
อ๋อค่ะ
ครับว่าเนี่ยที่เราห่วงใยและอยากจะให้รัฐเร่งดำเนินการในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ครับ
อืม
นอกจากนั้นในเรื่องของวัคซีนเราก็เข้าใจกันดีแล้วผมเชื่อว่าเราไม่ต้องพูดละ
ค่ะ
ผมคิดว่าเราเข้าใจตรงกันว่าเรื่องวัคซีนจะเป็นทางออกที่สำคัญของประเทศนี้นะตรงนี้เราก็เชิญชวนนะทุกภาคส่วนนะที่ทั้งเราบอกให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้รับทราบและเข้าใจด้วยแล้วก็สร้างความเข้าใจผมเชื่อว่าประชาชนก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆละ
อืม ค่ะ
เห็นได้ว่าการที่จะมาลงทะเบียนในการฉีดวัคซีนเนี่ย
อืม
ก็มากขึ้นมากขึ้นผมเชื่อว่าเนี่ยจะเป็นแนวทางที่เราจะร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ
ค่ะอืมก็ลงทะเบียนแล้วด้วยเหมือนกันค่ะรอวันที่จะไปฉีดเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ในด้านต่างๆเนี่ยในมุมหนึ่งเห็นถึงความห่วงใยต่างๆนะคะอยากจะได้ทราบถึงข้อเสนอแนะที่มีไปถึงด้วยแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะคะว่าเอ๊ะคุณผู้ฟังอาจจะสงสัย สถานการณ์การแพร่ระบาด ไวรัสโควิด-19 เนี่ยเข้าใจแหละนะทุกคนก็มีความห่วงใยแล้วในส่วนของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยที่มาห่วงใยเรื่องนี้ค่ะ มันมีความเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กันอย่างไรกับในเรื่องของสิทธิกับบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนที่ ได้ออกแถลงการส่งถึงทางสบคในเรื่องนี้ค่ะ
ครับถ้าเราดูเรื่องสิทธิของประชาชนที่จะได้รับบริการด้านสาธารณสุขเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม อื
ทั่วถึงและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ม ค่ะ
มันมีอยู่ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเลยนะครับทั้งมาตรา
อืม
47 ทั้งมาตรา 55 เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้รวมทั้งมันเป็นสิทธิที่สอดคล้องกับกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมหรือตัวย่อที่เราเรียกว่า ICESCR ที่นี่เป็นหลักสากลว่าเรื่องของสิทธิเรื่องของสุขภาพเรื่องของการได้รับการดูแลรักษากับประชาชนเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่
อืม อืม
รัฐจะต้องดำเนินจัดการและก็จะหาให้กับพี่น้องประชาชนเราจึงวางหลักสิทธิตรงนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จึงบอกว่าเมื่อเป็นสิทธิที่ทุกคนจะต้องได้ปุ๊บผมก็เชื่อว่าในส่วนตรงเนี้ยรัฐบาลเองก็พยายามนะฮะที่จะดำเนินการต่างๆในการแก้ไขทั้งป้องกันทั้ง
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
รักษาทั้งหาแนวทางหาวัคซีนต่างๆแบบนี้แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันต้องอย่างที่ผมเน้นว่ามันต้องทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันครับใช่ไหมครับ
อืม
ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันจริงๆไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามแต่นะฮะแต่ข้อห่วงใยของเราเราก็ออกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราก็ให้ข้อมูลแล้วก็ให้หลักการต่างๆเนี่ยทั้งฝ่ายภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ยต้องสร้างความเข้าใจแล้วก็ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหานี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ พอฟังอย่างนี้แล้วเห็นความชัดเจนเชื่อมโยงกันเลยว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิ ขั้นพื้นฐานเลยแหละโดยตรงเลยนะคะในส่วนของข้อเสนอแนะเนี่ยค่ะมีการแบ่งในด้านต่างๆแยกเป็นข้อเสนอแนะแล้วก็มีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างคะ
ครับข้อเสนอแนะก็อย่างที่บอกว่าอย่างเช่นเรื่องเอาเรื่องวัคซีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอาเรื่องวัคซีนเนี่ยนะครับเราก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องดำเนินการในการที่จะประสานความร่วมมือกับทั้ง ภาคเอกชนและสื่อมวลชนในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยนะฮะให้กับพี่น้องประชาชน
อืม ค่ะ อื
คือบางทีเราไปดูข่าวว่าคนนั้นฉีดแล้วมีปัญหามีผลกระทบอะไรโอเคเราคงต้องยอมรับว่าถ้ามีปัญหาก็ต้องชี้แจงความจริงชี้แจงความถูกต้องให้กับประชาชนว่าสมมุติว่าผมสมมุติว่าเราฉีดไปล้านคน
ม อา อ๋อ อืม
นะฮะหนึ่งคนอาจจะมีปัญหาอะไรเงี้ยแต่เราไม่พูดหรอกว่าไอ้ล้านคนเป็นยังไงแต่เราเอาหนึ่งคนมาพูดทีนี้เราก็ต้องชี้แจงว่าเฮ้ยมันอาจจะมีผลกระทบจริงอาจจะมีผลกระทบบ้างแต่ต้องเป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้องนะฮะ
อืม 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 อา
มีหลักวิชาการอธิบายตรงนี้คือการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนครับ ในส่วนของประชาชนเองก็ต้องร่วมมือฮะอย่างที่ผมบอกว่าประชาชนก็ต้องร่วมมือและต้องเข้าใจว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะตัวเราแต่มันจะเป็นเรื่องของส่วนรวมที่เราเรียกกันว่าภูมิคุ้มกันหมู่ใช่ไหมครับมันก็จะช่วยให้ทั้งประเทศทั้งสังคมเนี่ยเราแก้ไขปัญหาไปด้วยกันเอาตัวอย่างล่าสุดท่านเห็นไหมฮะเนี่ยผมถ้าดูข่าวที่ประเทศอังกฤษเนี่ย
อืม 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 ค่ะ อา
ทีนี้ผมเห็นเขา เฮฮากันสนุกสนานไม่ใส่หน้ากงไม่ใส่หน้ากากเลย
อืม
นะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเขามั่นใจอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าดูภาพข่าวเห็นว่าพอเขาฉีดวัคซีนไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยสถานการณ์ที่ชัดเจนที่สุดคือตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยมันลดลง
อา อ
ใช่ไหมครับ
ื
อันนี้มันชัดเจนว่าจำนวนมันลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนทุกภาคส่วนอย่างที่ผมบอกว่าเราร่วมกันแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ไปด้วยกันนี่เอาเฉพาะเรื่องวัคซีนแต่อีกเรื่องหนึ่งฮะคุณอ้อมที่เราห่วงใยและเราห่วงใยมาตลอดก็คือเรื่องมาตรการในการเยียวยาด้านเศรษฐกิจเนี่ย
มค่ะ อืม อา
แล้วก็เข้าใจว่ารัฐก็เยียวยาไปแต่ที่เราห่วงจริงๆคือกลุ่มคนที่
ค่ะ
เปราะบางกลุ่มคนที่ลำบากจริงๆอยู่ในชนบทนะฮะผมเชื่อว่าเขาเข้าไม่ถึงแล้วฮะอินเทอร์เน็ต
ค่ะ อืม อืมอืมๆ
อะไรฮะโครงการอะไรที่ผ่านโทรศัพท์ผ่านอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เข้าไม่ถึงนะครับตรงนี้ที่เราห่วงใยนะครับคนที่อยู่ไกลชายแดนคนที่อยู่ชายอะไรพวกนี้เป็นคนที่นะฮะน่าสงสารแล้วก็เข้าไม่ถึงตรงนี้เราจึงเสนอรัฐว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะให้มีการเข้าไปดูแลกับพี่น้องประชาชนที่ยากไร้จริงๆลำบากจริงๆเนี่ยให้สามารถที่จะมีสิทธิขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตให้อยู่ให้ได้
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เนี่ยบางทีเราฟังข่าวเราก็สะท้อนใจว่าบางคนบอกว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วเงินก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเพราะฉะนั้นที่ขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตอยู่เนี่ยก็เป็นสิทธิหนึ่งที่จำเป็นที่รัฐและเราต้องช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นที่ผมเป็นห่วงเรื่องการเยียวยาเนี่ยรัฐก็ทำไปโอเคแต่กลุ่มคนที่ลำบากยากไร้จริงๆและเข้าไม่ถึงเนี่ยจะต้องดำเนินการไปหลายคนอาจถามแล้วทำอย่างไร
อืม อืม อา อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วทำอย่างไรผมเชื่อว่าองค์กรของรัฐเนี่ยฮะมันมีตั้งแต่ในระดับของที่เราเรียกว่าผู้ใหญ่บ้าน
อื
ใช่ไหมฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เรียกว่าการปกครองท้องที่รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
มค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอบตเนี่ยในพื้นที่เนี่ยท่านเชื่อไหมครับ ผมเคยทำงานตระเวนไปในพื้นที่ต่างๆผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขารู้จักลูกบ้านเขาทุกคนเลยครับ
อา
ว่าใครเป็นอย่างไรขนาดไหนลำบากยากจนอะไรต่างๆเนี่ยก็เราใช้เครือข่ายตรงนี้ให้เขาได้มีส่วนร่วมในการเข้ามาช่วยกันในการ
ค่ะ อืม
หาคนที่ลำบากยากจนแล้วก็ช่วยกันเยียวยาแก้ไขปัญหามันก็จะเติมอุดช่องว่างของจุดที่มันมีปัญหาตรงนี้ไปได้ครับ
อืมค่ะค่ะอันนี้เป็นในส่วนของข้อห่วงใยและข้อเสนอแนะที่ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสมเนี่ยเสนอไปยังทางสบคนะคะ ข้อเสนอต่างๆเนี่ยค่ะที่ได้มีแสดงความห่วงใยและในแง่มุมต่างๆที่ได้เสนอไป
ครับ
จะถูก นำไปพิจารณาหรือปฏิบัติอย่างไรต่อในบทบาทของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสมเนี่ยจะเข้าไปมีบทบาท ต่อหลังจากนี้อย่างไรหรือไม่คะ
ครับคือใน ระเบียบกฎเกณฑ์ของทางกสมเนี่ยเมื่อเรามีข้อเสนอแนะเรื่องใดก็ตามหรือแม้แต่เรื่องที่คนร้องเรียนมาว่าถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนเราก็ไปมีข้อเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราก็จะมีระบบที่เรียกว่าติดตามฮะเราก็จะมีระบบติดตามแต่ว่าสิ่งที่เราเสนอไปเนี่ยเราจะเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีเสนอไปยังกระทรวงทบวงกรมต่างๆได้ดำเนินการมากน้อยเพียงใดได้ปฏิบัติแล้วยังถ้าสมมติว่าเราเสนอไปยังกระทรวงไม่ปฏิบัติเราก็เสนอไปยังหน่วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เหนือที่สูงขึ้นไป เสนอไปถึงครม.ใช่ไหมเช่นเราเสนอไปเรื่องไปถึงกรมนั้นกรมนี้แล้วกรมไม่ปฏิบัติเราก็เสนอไปย้ำไปที่กระทรวงก่อนกระทรวงไม่ปฏิบัติเราเสนอครม.ถ้าครม.นี่ถือว่าเป็นองค์กรสูงสุดแล้วยังไม่ดำเนินการตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยในกฎหมายก็เขียนว่าเราก็จะมาเสนอให้ประชาชนได้รู้ว่าสิ่งที่เราเสนอไปเนี่ยมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ยังไม่ได้รับการเยียวยาแก้ไขนะอันนี้ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนที่เราจะ
อืม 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 อื ม
ชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบโดยทั่วไปครับ
อืมค่ะก็คือทำอยู่ภายใต้ขอบเขตอำนาจหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญที่กสมมีอำนาจหน้าที่ตามนี้นะคะ ในการที่จะรับเรื่องร้องเรียนนะเอามาสืบค้นสรรหาพิจารณาแล้วก็ประมวลผลต่างๆแล้วก็ทำ
ใช่ครับ
เป็นข้อเสนอต่อเรื่องนั้นๆไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและอย่างในส่วนของ สถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ อันนี้พอเราเสนอเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ มีความคาดหวังหรือมีแนวโน้มว่าจะได้รับ การตอบรับในการ ทำตามข้อเสนอตามที่ทางกสม.มีข้อเสนอไปเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะแล้วก็น่าจะ ภายในระยะเวลาเมื่อไหร่ เรามีความคาดหวังไหมคะ
ครับอย่างที่ผมเรียนนะครับความคาดหวังคือส่วนหนึ่งคือการเสนอไปยัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสนอไปยังรัฐมนตรีแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราพยายามเสนอคือเสนอให้ประชาชนหรือสังคมได้รับรู้
ค่ะ อื
ว่าเราคิดยังไงมีข้อเสนอยังไงเราห่วงใยยังไงเราดำเนินการยังไงตรงนี้ก็จะเป็นผลกระทบว่าประชาชนก็จะได้เห็นและถ้าทุกคนเห็นด้วยกับเรามันก็จะเป็นแรงผลักดันในการที่จะขับเคลื่อนให้
ม ค่ะ
ทุกภาคส่วนของสังคมเนี่ยร่วมกันแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วประชาชนคือคนที่จะตัดสินใจว่าจะรู้ว่า
อื ม
เป็นอย่างไรและจะร่วมกันในการแก้ไขปัญหาต่างๆนี้ไปได้อย่างไรครับ
อืม อืมค่ะซึ่งจริงๆ ประชาชนก็เป็นกลุ่มเป้าหมายใหญ่ใน ข้อเสนอแนะถึงความห่วงใยในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราทุกคนทั้งประเทศต้องร่วมกัน เป็นการที่เราจะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือแหละไม่ใช่รอแต่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งแต่ประชาชนเองก็ต้อง ได้รับรู้ถึงข้อเสนอแนะความห่วงใยต่างๆเหล่านี้และมามีส่วนร่วมด้วยอย่างนั้นใช่ด้วยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะเอาละค่ะทิ้งท้ายสักนิดนึงค่ะยังมี ความห่วงใยหรือว่ามีอะไรที่อยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังประชาชนชาวไทยที่เรากำลังเผชิญและจะฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
ครับผมว่าถึงณวันนี้เนี่ยเราทุกคนเข้าใจร่วมกันนะว่าการที่จะฝ่าฟันปัญหาการแก้ไขปัญหาโควิด -19 เนี่ยคือเราจะต้องได้รับวัคซีนให้กว้างขวางและก็ทั่วถึง
ค่ะ
เพื่อจะให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้แล้วก็จะช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้ผมว่าเป็นแนวทางที่เราเดินมากำลังเร่งดำเนินการกับทุกภาคส่วนเพียงแต่ว่าให้ทุกคนเข้าใจร่วมกันอาจจะมีบางกลุ่มบางคนยังไม่เข้าใจก็ต้องสร้างข้อมูลแล้วก็ชุดความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยออกเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในสุดท้ายจริงๆนะครับในนามของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยเราตระหนักว่า
อืม ค่ะ อืม
ทุกคนเนี่ยมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีสิทธิขั้นพื้นฐานนะฮะที่จะต้องได้รับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมต่างๆเหล่านี้นะฮะที่เราจะต้องช่วยกันดูแลฉะนั้นเราจึงเป็นกำลังใจให้ทุกกลุ่มทุกภาคส่วนของสังคมเนี่ยได้ร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตการณ์ครั้งนี้ แก้ไขปัญหาครั้งนี้และก็ร่วมกันในการที่จะ ก้าวหน้า ให้สังคมเจริญก้าวหน้าต่อไปครับ
นะคะก็เป็นความห่วงใยจากทางกสม.ด้วยนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณค่ะคุณสุวัฒน์ เทพอารักษ์นะคะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งทำหน้าที่แทนประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะที่มาให้ข้อมูลให้ความรู้ตรงนี้นะคะข้อคิดเห็นต่างๆข้อห่วงใยต่างๆที่กสม.ได้ทำลงมานั้นก็เพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นข้อห่วงใยนะคะจากทางกสม.หรือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะแน่นอนค่ะตอนนี้มีความห่วงใยกันในทุกจุดทุกที่นะคะรวมถึง ทางจุฬา Radio Plus FM 101.5 ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะทิ้งท้ายกันตรงนี้นิดนึงนะคะสำหรับ ข้อสงสัยบางท่านที่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อ สำหรับบางคนที่ มีการติดเชื้อโควิด -19 ไปแล้วเนี่ยจะสามารถ ฉีดวัคซีนได้ไหมนะคะมีข้อมูลนะคะมาจาก ศูนย์สร้างเสริมสุขภาพและสุขภาวะนะคะงานสร้างเสริมสุขภาพคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะในเรื่องของ การฉีดวัคซีนโควิด -19 สำหรับผู้ที่เคยเป็นโควิดมาแล้วนะคะ ก็ สำหรับผู้ที่เคยเป็นโควิด -19 มาแล้วเนี่ยจะมีภูมิต้านทานอยู่ในร่างกายซึ่งจะค่อยๆลดลง ยังมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ใหม่นะคะหลังจากหายแล้วในระยะเวลา3เดือนขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นการที่